อุ้ยตายแล้วจะหมดอายุเดือนหน้าพี่พร
ค่ะเจ๊
อ่ะเจ๊ให้เนี่ยแป้งพับยี่ห้อดีเลยนะ
อุ๊ย ขอบคุณค่ะเจ๊
รีบใช้นะมันจะหมดอายุเดือนหน้า
ค่ะค่ะจะทาทุกวันเลยค่ะเช้าเย็นเลยค่ะ
พี่พรอ่ะเจ๊ให้ทรีทเมนต์
ขอบคุณค่ะแล้วเจ๊ไม่ใช้เหรอคะ
ไม่ค่อยชอบกลิ่นเนี้ยเอาไปใช้เลยค่ะพี่พรใช้ไหมคะแผ่นมาร์กหน้า
ไม่เคยใช้ค่ะเจ๊
เอาไปลองใช้ไหมล่ะเจ๊ให้ใช้แล้วหน้านุ่มดีนะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะเจ๊
รีบใช้คืนนี้เลยนะเพราะมันหมดอายุพรุ่งนี้
อ๋อค่ะค่ะเราจะรีบกลับไปใช้วันนี้เลยค่ะเจ๊คะมีแผ่นปิดตาเขาแถมมาให้พี่ได้ไหมอันนึงพี่อยากได้
อุ๊ยเขาแถมมาเหรอคะอย่างดีเลยนะเนี่ยพี่พรไม่ต้องเอาหรอกเดี๋ยวเจ๊เอาไปขายมันขายได้
อ๋อค่ะ
พี่พรครีมทามือเอาไหมคะเจ๊ให้
มันใกล้หมดอายุเหรอคะเจ๊
เปล่าค่ะมันหมดอายุไปแล้วเจ๊เพิ่งเห็นน่ะจะใช้ไม่ใช้ถ้าไม่ใช้ก็ทิ้งนะ
ค่ะ
ป้าพร
เอาชมพู่
ป้าพรมาทำอะไรเหรอ
เอาก็มาทำงานไงเจ๊จ้างมาทำงาน
มาทำหลายวันแล้วเหรอ
อ๋อได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว
เหรอ งั้นเดี๋ยวหนูกลับก่อนนะ ไหนพี่นิวบอกว่ายังไม่รับพนักงานไง
อ้าวนั่นชมพู่เหรอคะพี่พร
ใช่ค่ะชมพู่แม่มาทักทาย
เอ้า พี่วันนี้ไม่ทำงานเหรอคะ
อ๋อ ไม่ได้ทำแล้วค่ะ
หยุดเหรอคะ
อ๋อ ไม่ได้ทำที่นี่แล้วค่ะ
เอ้า พี่ออกแล้วเหรอ ได้งานใหม่เหรอคะ
ยังค่ะ
อ๋อ เออ แล้วพี่จะไปไหนคะเนี่ย
จะไปเยี่ยมแม่ที่โรงพยาบาลนะคะ แม่ไม่สบายนอนโรงพยาบาลมาสองอาทิตย์แล้ว
ชมพู่
พี่นิวสวัสดีค่ะ
เออพอดีว่าช่วงนี้งานที่ร้านยุ่งอ่ะอยากกลับมาทำไหม
กลับมาทำได้เหรอคะ
อืมได้งั้นพรุ่งนี้มาทำงานนะ
ขอบคุณค่ะพี่นิว หนูจะปรับปรุงตัวและจะตั้งใจทำงานค่ะ
เจ๊สวัสดีค่ะคือชื่อพี่พรนะคะเป็นญาติของชมพู่ค่ะ
อ๋อค่ะแต่วันนี้ชมพู่ไม่ได้มาทำงานนะคะน้องไม่สบายอะค่ะ
ชมพู่ให้มาทำงานแทนค่ะ
มาทำงานแทนคือยังไงคะ
ชมพู่กลัวโดนหักเงินกลัวเสียรายได้ค่ะ
จะไหวเหรอคะเพราะว่าปกติที่นี่มีแต่น้องๆพนักงานนะคะงานก็หนักอยู่นะคะ
ไว้ค่ะ
งั้นก็ลองดูก็ได้ค่ะ โอ้พี่พรอย่ายกนะคะมันหนัก
ไว้ค่ะไว้ไว้
พี่คะ ลิฟต์อยู่ตรงไหนเหรอคะ
อ๋อลิฟต์ทางนี้
ทางนี้ค่ะเชิญค่ะหน้าน้องเหมาะกับสีนี้นะคะน่าจะได้ดูสว่างดูหวานเนาะ
จริงเหรอคะ
เจ๊กลับก่อนนะคะ
หนูให้พิเศษอีกสองร้อยนะคะวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะพี่พรแบบจัดร้านแล้วก็ปัดฝุ่นให้หนูแบบดีมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะเจ๊ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
แป้งอยู่ตรงนี้หายไปไหนเนี่ย เอ้า หาอะไรก็ไม่เจอ
อ๋อตรงนั้นพี่พรแกจัดใหม่เมื่อวานอะ
จะจัดใหม่ทำไมมันอยู่ตรงนี้ก็ดีอยู่แล้ว
ถ้ามันดีแล้วเขาจะจัดใหม่เหรอชมพู่ดูซิมันเป็นระเบียบขึ้นน่ะ
พอลูกค้ามาถามก็หาไม่เจอขนาดหนูยังหาไม่เจอเลยเนี่ย เอ้าหมดอีกแล้วเนี่ย จะซื้ออะไรกันนักกันหนาเพิ่งเติมไปเมื่อกี้เอง พี่นิวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ชมพู่เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรพี่นิวอย่าบอกนะจะทำโอเหนื่อยจะกลับบ้าน
พอดีว่าช่วงนี้ของขายไม่ดีอ่ะพี่ก็เลยว่าจะยังไม่จ้างพนักงานพรุ่งนี้หนูยังไม่ต้องมานะถ้าพี่พร้อมเมื่อไหร่พี่จะทักบอก
ฮะ เอ้า ป้าพรมาทำอะไรอยู่นี่
พี่พรไม่ต้องเช็ดแล้วค่ะเดี๋ยวไปเติมของ
โอเคค่ะได้ค่ะ
คิดเงินค่ะ
ร้อยยี่สิบเก้าค่ะ
นี่ค่ะ
ค่ะแถมตัวนี้หนึ่งซองนะคะ
คืออะไรเหรอคะ
อันนั้นเป็นเซรั่มวิตซีค่ะช่วยให้ผิวกระจ่างใส
แพ้วิตามินซีค่ะ มีตัวอื่นไหมคะ
อ๋อเหรอคะเออเดี๋ยวดูให้ค่ะก็จะมีตัวนี้ค่ะอันนี้เป็นมอยเจอไรเซอร์บำรุงผิวหน้าค่ะ
กลัวแพ้ค่ะ ไม่อยากใช้ มีของแถมตัวอื่นไหมคะ
เออไม่มีแล้วค่ะ
ของแถมซองเท่าไหร่คะ
สี่สิบเก้าค่ะ
งั้นพี่เลือกของในร้านแทนได้ไหมคะ ไม่อยากใช้ครีมมั่ว เดี๋ยวหน้าพัง
อ๋อไม่ได้ค่ะของแถมมีแค่สองตัวนี้ถ้าลูกค้าไม่กล้าใช้ก็ไม่ต้องรับของแถมก็ได้นะคะ
เอ้า อย่างนี้พี่ก็เสียสิทธิ์สิ อ่ะ งั้นพี่เอานี้แทนแล้วกัน อันละยี่สิบบาท
ไม่ได้นะคะลูกค้า
ทำไมจะไม่ได้ พี่ขาดทุนตั้งเก้าบาท มามา เอาตังทอนไหมพี่มา
ก็ได้ค่ะ
พี่คะที่นี่รับเงินขาดไหมคะ
ขาดเยอะไหมคะ
ขาดไม่เยอะค่ะพี่
ขาดเยอะขนาดนี้ไม่รับค่ะ
แต่ว่าหนูมีเงินอยู่แค่ใบนี้ใบเดียวหนูอยากได้แชมพูกับสบู่อะค่ะ
น้องลองเอาไปแลกที่ธนาคารดูนะคะเขาน่าจะให้แลกอยู่
วันเสาร์อาทิตย์ธนาคารปิดค่ะ
ปิดก็รอแลกวันที่เขาเปิดนะคะแต่ร้านพี่ไม่รับเงินขาดค่ะ
หนูไปมาหลายร้านแล้วไม่มีร้านไหนรับเลยอะค่ะ พี่รับไว้ได้ไหมคะ ธนาคารเปิดแล้วพี่ค่อยเอาไปแลก
น้องถ้าพี่รับไว้พี่ก็ต้องเสียเวลาไปแลกน้องเอาไปแลกเองแล้วค่อยมาซื้อนะคะ
แต่หนูจำเป็นต้องใช้วันนี้จริงๆรับไว้เถอะนะคะพี่
เชิญข้างนอกนะคะพี่จะคิดเงินให้ลูกค้าลูกค้าเชิญค่ะ
น้องเงินขาดเหรอ แลกกับพี่ก็ได้นะ
พี่ให้หนูแลกจริงๆเหรอคะ
อืม ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้ธนาคารเปิดเดี๋ยวพี่ไปแลก
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆค่ะพี่
คิดตังค่ะ
หกสิบเก้าบาทค่ะใส่ถุงไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ อุ๊ย อันนี้อะไรคะแม่ค้า
ซองอ่างเปาจ้า
อุ๊ยอ่างเปาอันเท่าไหร่คะพี่
อะไรยี่สิบบาทจ้ะ
โอ้อะไรยี่สิบบาทเองเหรอ งั้นหนูเอาหมดนี่เลยค่ะแม่ค้า
ทั้งหมดสิบสี่อันเป็นสองร้อยแปดสิบบาทจ้ะ
ขอบคุณค่ะไม่ต้องใส่ถุงนะคะ อย่างต่ำหมดนี่ก็ต้องได้สักสามพันแล้ววะ ปกติเราก็เป็นคนดวงดีอยู่แล้วด้วยรีบกลับไปแกะดีกว่า มันลุ้นกันซองแรกจะได้เท่าไหร่มันลุ้นกัน เฮ้ย อะไรเนี่ยซองเปล่า อันนี้ก็ซองเปล่า อันนี้ก็ซองเปล่าแม่ค้าที่โกง แม่ค้า
คะ
หลอกกันได้ง่ายแบบนี้เลยเหรอ เอาซองเปล่ามาขายบอกว่ามีอ่างเปา
พี่ยังไม่ได้บอกเลยนะคะว่ามันมีอ่างเปา มันคือซองใส่อ่างเปาค่ะน้อง
ก็หนูถามตอนแรกแม่ค้าบอกว่ามันเป็นซองอ่างเปา มันก็ต้องมีอ่างเปาอยู่ข้างในสิ
โอ้ยน้องเข้าใจผิดแล้วค่ะ
เอาตังค์หนูคืนมาเลยนะ งั้นหนูจะไปแจ้งความข้อหาหลอกลวง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คืนตังค์ให้ก็ได้ค่ะน้องอย่าไปแจ้งความเลยนะคะนี่ค่ะ
ข้าวหลังอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกนะ รู้ไหมมันเสียความรู้สึก
นิวนิว
เอ้าแม่แม่มาอะไร
เอาตังค์มาให้แม่หน่อยเร็วๆแม่มีธุระ
อะไรแม่เมื่อเช้าก็เอาไว้ให้แล้วไม่พอเหรอ
โอ๊ยไม่พอหรอกร้อยเดียวเองแม่มีธุระใช้เอามาเร็วๆ
แป๊บหนึ่งนะ อ่ะแม่
ร้อยเดียวมันจะไปพอซื้ออะไร
หนูไม่มีแล้วแม่
ขอยากตอนเด็กแกขอเงินฉันซื้อขนมฉันยังซื้อให้เลย นิวเอาตังค์มาให้แม่อีกหน่อยสิมันไม่พอ
โอ๊ยอะไรอีกเนี่ย หนูไม่มีแล้วแม่วันนี้หนูให้แม่ไปสองร้อยแล้วนะ
แต่ฉันเป็นแม่แกนะขอแค่นี้ไม่ได้หรือไง
หนูไม่มีจริงๆแม่แม่กลับไปก่อนนะหนูจะทำงานเจ๊จะด่า
อีลูกเดรคุณ
แม่
อยู่ในเอาเงินมาไอ้ลูกเนรคุณรู้อย่างนี้ไม่เลี้ยงมันให้โตมาหรอกนี่ไงเงินในบอกไม่มีจำไว้ว่าฉันเป็นแม่แกฉันขอแกก็ต้องให้
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร ฉันคือมนุษย์ต่างดาว ใช่ อย่าเข้ามานะเพื่อนแกเป็นใคร ใช่
สเปรย์ล็อกเมคอัพทำให้หน้าเยิ้มจริงหรอ ของตัวอื่นไม่รู้แต่ของ Dazzle Me ไม่เยิ้มแน่นอนค่ะ ยิ่งฉีดยิ่งฉ่ำเมคอัพเป๊ะทั้งวันต้องลองเลย
พี่คะ มีแชมพูอะไรที่ช่วยลดอาการคันหัวไหมคะ
มีค่ะ แนะนำแชมพูดอกบัวคู่ค่ะ อันนี้ช่วยลดอาการคัน
ไม่ใช่คันแบบนี้ค่ะพี่
แล้วคันแบบไหนล่ะคะ
ก็แบบมันคันนะพี่มันคันนะ
เออ ก็คันไงเนี่ยช่วยลดอาการคัน
ไม่ใช่คันแบบนี้อะพี่
รังแคเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
หัวมัน
ไม่
หนังศีรษะแห้ง
ไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่ไง
หรือว่า งอก
ไม่ใช่
แล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไรล่ะคะที่มันคันน่ะ
มันเกิดจาก เหาค่ะ
นี่เลยค่ะ แชมพูหนูน้อยนา ไม่เหม็นไม่แสบตาอ่อนโยนต่อผิวและหนังศีรษะ
มันใช้ยังไงคะเนี่ย
ใช้ง่ายๆแค่หมักทิ้งไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะ ว่าแต่ทำไมถึงมีเห่าล่ะคะ ไม่ได้สระผมเหรอ
ลูกที่บ้านอ่ะมันไปโรงเรียนมันเอาเหากลับมาด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ใช้ดูนะคะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะ
อย่าไปเขย่าของเขาเอาของเขาเก็บไว้
ก็หนูอยากเขย่าดูว่ามันจะเป็นยังไง
จับดูเฉยๆอย่าไปเขย่า ไปเอาของเขามาหวีทำไม
ก็จะลองหวีดูว่ามันดีหรือเปล่า
โอ๊ยไม่มีมารยาทเลยเอาไปเก็บ ไปเอาของเขามามัดทำไม
ก็มันน่ารักดีหนูก็เลยเอามาลองมาดู
ถ้าอยากได้ก็ซื้อซื้อก่อนค่อยมัด ทำอะไรน่ะ
แกะดูข้างในว่ามันเป็นยังไง
โอ๊ยไอ้ลูกคนนี้เนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้ไม่เอาไปไหนด้วยละ ไปกลับ
Hello.
ฝรั่งเหรอ
Hello. Excuse me? Do you speak English?
เออ พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อยค่ะ little เออ little little น้องตังน้องตังช่วยแม่ด้วย
หนูก็ฟังไม่ออกเหมือนกัน
เออ ค่ะค่ะ
Great. Um, I'm looking for a good foundations. Could you help me?
Yes เอ่อ yes yes
Is that? Oh, I'm not sure yet. I'll tell this. How much it is? Thank you so much, lovely. Bye and see you again. <laughs>
ลูกของฉันต้องพูดและเก่งภาษาอังกฤษให้ได้ ต้องไม่เหมือนฉัน ปิดเทอมนี้แม่อยากให้หนูไปเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ
ไม่ค่ะ หนูไม่อยากเรียนภาษาอังกฤษ
ดูอย่างมิลินเพื่อนหนูสิ เก่งภาษาอังกฤษมากเลยนะลูก
มันยากแล้วหนูก็ไม่ชอบภาษาอังกฤษด้วย ถ้าแม่จะให้หนูเรียนแม่ต้องให้หนูเรียนในแอปแบบมิลิน
เรียนในแอปเหรอ แอปไหนคะ
ไฟวันทอล์กแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็กไงแม่ เพื่อนหนูเขาเรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติ
ได้ปิดเทอมนี้แม่ซื้อคอร์สไฟวันท็อกให้ลูกเรียน
แม่พีคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่พีคแล้ว
สวัสดีค่ะ
โหแม่นิวเมื่อ